สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการไถนานะครับ มันจะมีตอข้าวตอฟางข้าว ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่เผานะ ผมจะลองทำแบบนี้ดูนะครับ ไถกบไปเลยนะครับ กบได้ก็กบนะ นี่ก็เป็นรถไถที่ผมไถนะครับ นี่ก็เป็น บริเวณที่ไถเสร็จ มันก็จะกบไปเรื่อยนะครับ ก็รถไถคันนี้แหละครับ ผานก็เป็นผานหัวหมู นี่ก็เป็นฟางนะ ข้างๆเขา เผากันนะครับ แต่ว่าผมไม่เผา เดี๋ยวจะพามาดู ที่นาข้างๆนะครับ เขาจะเผากันนะครับ นี่ก็เป็น ที่ผมไถวันนี้นะ <coughs> นี่ครับถ้าเผามันจะเป็นแบบนี้ ข้อดีของการเผามันก็ คงจะไถง่ายแล้วมั้งครับผมก็มือใหม่นะครับผมไม่รู้ ผม อันนี้ก็ลองผิดลองถูกนะครับ เดี๋ยวลองไถดูก่อนนะครับ มันก็ไถได้อยู่นะ ใช้ผานหัวหมูไถ แบบนี้นะครับ นี่ครับ มือเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งกัน โอเคครับดูการไถมุมนี้กันนะครับ นี่ก็เป็นรอยที่ไถนะครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ ไม่ครึ้มมาเลย เดี๋ยวมาดูมุมนี้กัน นี่ โอ้ ขับมือเดียวนะ มันเลยไม่ถนัดเท่าไหร่ เรามาดูตอนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไถกลบไปเรื่อยๆ นะครับ ดินก็เป็นดินเหนียวนะตรงนี้ นะครับ ผมมือใหม่นะครับ ผมไม่ใช่หัดไถ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไถมือเดียว อีกมือถือกล้องนะครับ มันออกนอกลู่ ผลักมันเข้ามาครับ โอเคนะครับ นี่ครับ รอยไถก็จะเป็นแบบนี้ ก็เหนื่อยอยู่นะครับ แดดร้อนด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นที่ไถเสร็จนะครับ